พี่น้องเอ้ย จังกึ่งเลย นี่
สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าที่ยังบ่ได้ลงทะเบียน ก็สามารถลงทะเบียนได้ผ่านเว็บไซต์
ไปครับผม ยามรอบกันครับผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องในเมืองเด้อครับพอดีมัน อันนี้ พี่น้องวิธีการใส่ก็ได้เมืองหลายแล้วล่ะ ไปยามเลยดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะไป ลุงแบ่งเพิ่นก็ใส่เครื่องครับเพิ่นใส่ไปทางพุ่นนะ นี่ผมก็ใส่หม่อง หน้าเฒ่าแก่นี่ล่ะครับ ติดๆกัน กับสำนักงานนี่ล่ะ ขาวขาว ขาวขาว ขาว ขาวขาวขาว มาเด้อมาเป็นหมูหน่อยเว้ย หมดขาวครับผม <laughs> มา หลังแรก ถืออยู่ครับ นี่ นี่ครับผมโอ้ตัวงามตัวละนี่ โอ้ แม่เอาไว้นี่ก่อน นี่ถือแล้วครับ หลังนี้ครับ
2111114ตลอด24ชั่วโมงค่ะ
หลังนี้คือมิดซีรี
รัฐบาลเปิดให้ลง
โอ้ บ่ถือครับหลังนี้
ถึง 1,000 บาท สำหรับ
พี่น้องเอ้ย
ก่อน 2 กันยายน 2505 ก็คือต้องเป็นผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน
หลังนี้บ่ถือเด้อพี่น้องเด้อ
สำหรับกลุ่มที่ตกหล่นบ่เคยได้รับเบี้ยยังชีพมาก่อนนะคะ ติดต่อลงทะเบียนได้ที่เทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลอบต.สำนักงานเขต
หลังนี้บ่ถือครับ
ในพื้นที่ที่ผู้มีสิทธิ์มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน สามารถติดต่อได้ตัวเองหรือว่ามีใบมอบอำนาจให้ญาติไปดำเนินการลงทะเบียนแทนก็ได้ค่ะคุณสมบัติก็ต้องเป็น
หลังที่สาม
ที่อายุ60ปีขึ้นไป
เป็นไงขาว ถือว่า บ่ถือ โอ้
ในเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สมัครเอกสารประกอบการสมัครก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
บ่ถือของลุงแบ่งถือบ่นี่
สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารที่ได้รับเงิน หากบ่มี
เพิ่นใส่
รับเป็นเงินสดโดยตัวเองก็ได้ค่ะผู้สมัครก็จะได้รับเบี้ยยังชีพในปีเกษตรกรชาว
ไปผมก็สิไปยามทางผีลุงแบ่งเราก็สิเราใส่ทางผีครับผมพี่น้อง ใส่เข้าไปในป่าพุ่นน่ะของเรา ถืองูเลยหลังแรก
ทางการค้ากรมวิชาการเกษ
เนี่ย หม่องนี้บ่ได้ใส่บ่ โอ้ บ่แม่นกบใหญ่
ร่วมประชุมหารือกันค่ะ นี่ก็เป็นการเตรียมเคาะมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร
โอ้ กบนี่มันดุดดีขนาดเลย
ยางพาราผันผวนอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ คุณผู้ฟัง
โตกบครับ
อัปเดตเนี่ยค่ะว่าผลการเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยออกไปนอกประเทศเลยเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวขอล้างลอบก่อน
เฝ้าจับตามาตั้งแต่วันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้เราได้ทราบผลการนับคะแนนใกล้จะไปสู่เข้าไปทุกที่ค่ะ ที่ว่านายโจ
โอ้ย กบบ่มีบ่แถวนี้
ค่ะ ซึ่งจากพรรคเดโมแครต
บ่ถืกสามหลังแล้วครับ
คาดว่าเขาน่าจะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่
บ่ถืกสี่หลังแล้วครับ หลังนี้เป็นจั่งใด ฮึบ ฮึบ โอ้ ตัวเดียว โอ้ สอง โอ้ ไคแน่อยู่ สองตัวครับผมพี่น้อง นี่ นี่ครับ สองตัว โอเค มาละ มาละครับเอ้ย มาแล้ว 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 นี่ นี่ครับตัวกบพี่น้อง เซ็กซี่ไปใส่ละขาวเอ้ย บ่ยอมลงนะ นี่ครับ
ร้านขายของชำและอาหารสด ผักสดจากสวน เครื่องดื่มทุกชนิด ราคาเป็น วัดสำโรงเกียรติ ในนามตัวแทนคุณแม่ถวิล บุญคง พร้อมลูกๆ หลานๆ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนซื้อสินค้าหน้าวัดของเรา เราขอรับรองว่า ร้านค้าหน้าวัดหลวงพ่อพระตาตน วัดสำโรงเกียรติ เป็นอาหารสดๆ ผักสดๆ จากสวนทุกวัน เครื่องดื่มทุกชนิด
<laughs> นี่จะพามาไล่หนู
ราคาเป็นกันเองที่สุด อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบสินค้าคุณภาพ
ฮึบ โอ้ ตัวนี้หนึ่งตัวครับ
ผักสด
นี่ ตัวงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย
หลวงพ่อพระตาตน วัดสำโรงเกียรติ ท่านจะไม่ผิดหวัง และขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งที่ท่านมาอุดหนุนสินค้าในร้านของเราในครั้งนี้
ตัวงามๆ ครับผมพี่น้อง กบส่วนนี้ใหญ่อยู่ครับ โอ้ ตาแดงจึ่งขึ่งเลยหลังนี่ โอ้ ตัวงามครับพี่น้อง นี่ขาวเว้ย โอ้ย ตัวงามครับ ตัวงาม โอ้ โอเคเลย หลุดซะเนาะ โอ้ ไงครับตัวนี้ โอ้ได้หาตัวเลยตัว ไปลุยต่อไปครับ อีกหลังหนึ่งครับอยู่นี่ อันนี้เป็นเยี่ยงไร ถูกหรือไม่ โอ้ย ตัวหนึ่งครับ หนึ่งตัว ตัวใหญ่ตัวนี้ ไปมึงทางไหน นี่ก็ถูกครับ โอ้นี่ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปย่ามหลังทางในก่อน ค่อยมาเอา นี่จะหยาครับผมพี่น้อง หลัง นี้ก็หนึ่งตัวโอ้ กบบ่หลายอะ แต่ว่าโตงามครับนี่ <coughs> โอ้ โตงามโตงาม สามหลังกับสามโตครับ <coughs> ถ้ากบหลายมันก็เขาเทือละสามเทือละสี่ก็มีเด้ พี่น้อง เงี้ยวใส่กระสอบกันเสย นี่ครับโตกบ
ประสบการณ์ของเบลล่ากับยาสีฟันเทพไทย
เขาดีอยู่ครับแบบนี้ ดีกว่าใส่เบ็ดอยู่
ยาสีฟันเท ไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด ช่วยดูแลสุขภาพทั้งช่องปาก ดีต่อเหงือกและฟัน ลดคราบหินปูน ชากาแฟบัวบุลดกลิ่นปาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
องค์การสินค้าคุณภาพของไทย
ลูกค้ารถมิตซูบิชิเตรียมเฮ
ไปต่อครับ
การกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ศาสตราจารย์ธงชัย คลังสวัสดิ์
โอ้ย ตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ นั่น โอ้ย ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย ใหญ่เลย เอา เดี๋ยวขอปลดครับ มันสิเต้นออก โอ้โห เกือบออกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฮึบ
รองโฆษกกองทัพบกชี้แจงกรณีการโพสต์อาหารของนักศึกษาวิชาทหาร
พี่น้องเอ้ย
เจ้าตัวขออภัยแล้ว พร้อมยืนยันกองทัพบกดูแลนักศึกษาวิชาทหารตามมาตรฐาน
นี่อีกตัวหนึ่ง เก่าสองตัวครับ วางไว้นี่ครับ มาละ มาละ
เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 สำหรับภาพที่นำลงในสื่อออนไลน์นั้นเป็นภาพที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ซึ่งหน่วยฝึกยืนยันว่าได้ดำเนินการประกอบครบถ้วน แต่วันนี้ส่วนค่าใช้จ่าย 300 บาท ไม่ใช่ค่าอาหารจานเดียวแต่รวม
มีกบบ่น้อมึง อ๋อ ถืกตัวหนึ่งครับผม รังนี่ นี่ ฮะ แค่นี้อยู่ ไปขาวไป ถอย ทางผุ้นบ่มีดอก กบน้อย กบน้อยครับ ปล่อยมันตัวนี้ น้อยแฮง บ่ถืกมาสามหลังสี่หลังนะครับ เอ้ย บ่ถืกครับผม หลัง เหลืออีกหลังหนึ่งครับผม สวยแล้ว ตะเว็นขึ้นแล้วครับ มาเด้อขาวเอ้ย หลังสุดท้ายแล้วครับ ถูกไหม ทำไมมิดซีรี หลังสุดท้ายก็ได้กบสองตัว พี่น้องเอ้ย จังกึ่งเลย นี่ สองตัวครับ มันหลังสุดท้าย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอเอากบก่อนครับผมพี่น้องครับ บรรยากาศก็ เช้าแล้ว เอามะขาวเสร็จดาก <laughs> เขาก็ที่โอ้เขาแดงหลายครับผมพี่น้อง โอ้ยเขาแดงหลายครับหน้านี่ของพ่อใหญ่ นี่ เสร็จแล้วครับผม กับลอบซิ่ง20หลัง เดี๋ยวให้พี่น้องมึง นี่ครับผม ประมาณ ครึ่งโลได้ครับ มื้อเช้านี้ โอ้ได้บักใหญ่เลยมีแต่ตัวงามครับรุ่นนี้ โอเค ครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แล้วครับ ลุงแบงค์เพิ่นคือสิถือดีอยู่ทางพุ่นเพราะทางพุ่นมันบ่มีไผกวนเลย คลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แล้วครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ ของลุงแบงค์ โอ้บ่ได้เหรอ
เต็มเลย โอ้ตัวใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่ได้อยู่ไสอยู่นี่
ไม่ทางน้ำ ทางน้ำ มื้อนี้ไปหน้าทางไหนครับผม
ได้ฮะไม่รอบ้านครับ
เรียกโอ้นี่ ให้ยืมไปใส่หลอดได้ไหมนี่
บ้า
<laughs>